ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีชาวไทยหัวใจวัยรุ่นนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๊อปปี้นะครับทุกคนครับ ทุกคนเคยคิดไหมครับว่า ถ้าเราได้รับพลังของพระเจ้าเนี่ยเราจะเอาไปทำอะไรนะครับ นะครับ วันนี้เทเวอร์นะครับได้รับพลังของพระเจ้านะครับ ตอนนี้กลายเป็นเทเวอร์ซีอุสนะครับ <laughs> เป็นเทพไงเป็นเทพไงนะครับไม่เชื่อดูนะฮะเทเวอร์สามารถที่จะนั่งสมาธิได้นะครับ ปื๊ด ทุกคนเห็นอะไรนี่เปล่า <laughs> เทเวอร์กลายเป็นพระเจ้านะครับ สามารถแบบว่าถอดจิตได้นะครับนี่ฮะเจอป้านะครับ เจอป้าเดินทะลุป้าได้
Another fucking epsilon.
อ้าวเดินทะลุไม่ได้ <laughs> นึกว่าเดินทะลุได้นะป้าเห็นเราป่ะเนี่ยป้าเห็นผีป่ะว่า ป้าไม่ตอบเนี่ยป้าเมินเฉยเลย โอเคนะวันนี้เราก็จะออกเทศนาสั่งสอนนะครับชาวลอสซานโตสนะครับที่เป็นเมืองที่เขาเรียกว่าเป็นคนบาปนะครับมีแต่คนจิตใจต่ำช้านะครับไม่เชื่อมาดูแน่ ขอคุยด้วยหน่อยสิ นะครับไอหมอนี่กำลังจีบสาวอยู่นะครับจีบนางอ้วนนะครับสเปคมันเลย
Say that again.
<laughs> นางอ้วนกินแต่กาแฟนะครับใส่น้ำตาลเยอะ แล้วก็หมานะครับ
That's my last time forgiving you.
หมาของเธอหรือว่าของไอหมอนี่วะเนี่ยหน้าตาช่างเหมือนกัน <laughs> ทำไมนิยมแบบ
You just keep your distance.
หุ่น แบบจ้ำม่ำทั้งนั้นเลยอ่ะสวัสดีครับพี่ พี่ครับพี่มีศรัทธาในพระเจ้าไหมพี่ โหพี่ what the f มาเลยนะครับ โอ้ เอาผมผิดอะไรครับพี่ผมแค่เอานี่ ทำไม โอ้โหโดนจะต่อยพระเจ้าครับท้าต่อยพระเจ้าโอ้ นี่หน้าเหมือนกันเลย <laughs> สองคนนี้ หน้าเหมือนกันเลยโอ้ต่อยพระเจ้าครับท้าทายอำนาจของพระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้าแฮกสมองก่อน นี่ โอ้โห บังอาจทำลายพระเจ้าเหรอครับ นี่โอ้โหวิญญาณลอยละล่องออกจากร่างมาเลยครับ โอ้โหทุกคนหนีเลย <laughs> ท้าทายพระเจ้าครับ มันด่าใหญ่เลย มันด่าว่าไงวะ แต่พอดีว่าฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องนะครับก็เลยด่าแล้วไม่เจ็บ <laughs> ด่าแล้วไม่เจ็บเนี่ยฮะ เข้าร่างเหมือนเดิมนะครับนี่ฮะกลับมาแล้วครับ มาครับได้ตังค์ด้วยครับพระเจ้า ค่าเทศนาสั่งสอนเนี่ยครับเอาเก็บตังค์ไม่ได้ด้วยทำไมวะเนี่ย เก็บไม่ได้เฉย นะลุงเป็นไงหลับสบายไหมลุง ถ้าปากลุงไม่มามากเมื่อกี้ลุงคงไม่ตายครับ ลุงตายนะแต่ว่าเรามีพลังของพระเจ้านะครับ พระเจ้าสามารถชุบชีวิตคนได้นะไม่เชื่อดู มากลับมาอีกครั้งจากนรก <laughs> เป็นไงครับทุกคน นี่ผมมีบุญคุณกับลุงนะเนี่ย ผมพาลุงกลับมาจากนรกอีกครั้งอ่ะลุงคิดถึงแบบลูกถึงหลานบ้างป่ะ ลุงกินไปเลยนะครับลุง <laughs> กินไปเลย ลุงครับ ลุงครับ ลงเกียรติผมไปเลยครับโอ้โหไม่มีหัวใจในพระเจ้านะครับไม่มีพระเจ้าในหัวใจโถพูดสลับกันไปได้ แก๊งเสื้อเขียวนะครับแก๊งเสื้อเขียวนะฮะไม่ใช่แก๊งทางการเมืองครับแต่ว่าแก๊งพวกนี้เนี่ยสร้างสีเสื้อขึ้นมาเพื่อตีกันนะครับเกิดความแตกแยกในชนชาติเหมือนกันนะครับแถมแก๊งนี้เนี่ยเป็นแก๊งที่เรียกว่า กินแต่เหล้าเมาแต่ยานะครับวันๆหาสาระในชีวิตไม่ได้นะครับเล่นเกมอย่างเดียวเอ้ยเหมือนเราเลยนะครับเล่นเกมอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวนะครับเราจะให้กรรมมันตามสนองนะครับเราจะสร้างความปั่นป่วนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ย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 มันลั่นมันลั่นหูมันมีมีดด้วยอย่าครับอย่าทำอะไรพระเจ้าเราคือพระเจ้านะเว้ยโอ้โหหมอนี่โอ้โหจิ้มพระเจ้าจิ้มพระเจ้าแฮกสมองมัน แฮกสมองมันตุ๊ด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 ถอยยศเพื่อนเลยเพื่อน เอาแล้วโอ้โหมันยิงเราอ้าวไอ้นี่โดนยิงเฉย นี่ครับแฮกสมองพระเจ้ากล้าท้าทายอำนาจของพระเจ้าจุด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 นี่ <laughs> ส่งโทรเลขเข้าไปในหัวมันนะครับ แฮกมันแฮกมันครับมันฆ่ากันเองแหละ บอกแล้วว่าอย่าเชื่อใจใครเชื่อใจใครไม่ได้ครับเกิดเป็นนักเลงเอาโดนยิงต่อเอาแฮกไอ้หมอนี่ด้วย <laughs> ควบคุมจิตได้ครับ เอาไอ้นี่เพื่อนวิ่งกันหมดแล้วไอ้นี่ยังสังสรรค์กันอยู่นะครับไม่รู้เวลาครับ เกิดไอ้นี่บ้าขึ้นมานะครับมันเมาแล้วมันเมาแล้วตอนนี้มันชักดิ้นชักงอโอ้โหมันยิงกันเองนะครับ <laughs> ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วยเป็นไง มันยิงอีกเอาตาย <laughs> ไอ้ที่เหลือมีเครื่องมีรางแค้นให้เพื่อนเนี่ย ตายยังตายยังไม่ตายฮะหายบ้าแล้วคิดขึ้นได้ก็สายเกินไป ชุบขึ้นมาใหม่ครับเผื่อว่ามันจะแค้นนะครับถ้าเกิดว่าเราชุบขึ้นมาเนี่ย ฮะมันแค้นมามันแค้นนะมันแค้นมันเดินตะแคงไปขาเป๋เลย <laughs> ชุบไอ้นี่ด้วยชุบขึ้นมาอีกคนนึง เผื่อว่ามันจะโกรธแค้นใครนะครับ ชุบได้ไหมเนี่ย นายจำได้หรือเปล่าใครที่ยิงนายเมื่อกี้เพื่อนนายไงหักหลังนายตื่นขึ้นมาปื๊ดไปล้างแค้นมันกดตัวเจเลย <laughs> เอาแล้ว ชาวแก๊งตีกันเองโอ้โห หมัดเดียวจอดเลยไปเรียนมาจากไหนเนี่ย โหดจังเลยพี่อะฮะได้ข่าวว่าโหด มานี่มา มานี่มา <laughs> เอาเฮ้ยเราต้องเคลียร์เรื่องให้กับพวกมนุษย์โลกนะครับพวกมนุษย์โลกเนี่ยมันเขาเรียกว่า มันรู้น้อยนะครับมันด้อยปัญญาครับพวกนี้เดี๋ยวเราจะสั่งสอนนะครับ
I'm sick of this senseless killing. Make peace with man.
<laughs> พูดว่าไงวะเนี่ย พูดว่าไงเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปสั่งสอนใกล้ๆครับโอ้โหดูมันเหมือนพวกมันไม่พอใจนะครับดูนะครับ นี่ครับโอ้โหนี่มันซ้ำรอยนะครับประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ
Forgive me.
มันท้าต่อยพระเจ้า <laughs> โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหมากันใหญ่เลยโอ้หลายคนเว้ยมายกแก๊งเลยครับ เอา วลีไม่ได้ผลครับ นี่ผิวปากทีเดียวทุกคนรักครับอำนาจเขาเอาไปโน้นเลย โอ้โหนี่ไงทำบาปกับพระเจ้าครับกรรมตามสนองครับกรรม 3G กรรม 3G เดี๋ยวชุบก่อนชุบก่อนเดี๋ยวหาว่าพระเจ้าไม่รักนะครับ ชุบขึ้นมาดิ ไอ้เทเวอร์ชุบดิ เทเวอร์ไม่ชุบนะครับเทเวอร์บอกว่ามึงสมควรตายแล้ว มึงสมควรตายแล้ว โอเคตอนนี้เราได้พวกเหล่าสาวกนะครับ <laughs> สาวกเดินตายครับโอ้โหสาวกแม่งถือปืนทุกคนนะครับ น่ากลัวมาก <laughs> นี่มันลัทธิอะไรเนี่ยลัทธิซาตานปะ หาสาวกเพิ่มครับ ผิวปากหาสาวกเพิ่มนี่จอดรถลงทันทีเลย <laughs> มาแล้วมาแล้วแต่ละคนนะฮะ มากันโคตรเยอะเลยแป๊บๆก็นี่ <laughs> สาวกติดตามอื้อเนี่ยครับมีคนตายแทนเราแล้วเราสามารถมีปัญหาตำรวจได้แล้วเนี่ยทีนี้โอเครู้สึกว่า จะเกิดความวุ่นวายขึ้นนะครับฉะนั้นเราต้องหากิจกรรมให้เราสาวกทำนะครับ เอาล่ะเราจะใช้ตรงนี้เป็นโพเดียมนะครับในการเขาเรียกว่าปลาใสนะครับปลาใส เอ้ยใครด่าวะเนี่ยด่าพระเจ้าเหรอต้องผิวปากวิวรักพระเจ้าทันทีนะครับ <laughs> รักพระเจ้าทันทีฮะ โอเคเราจะให้พวกมันเนี่ยได้แบบรีแลกซ์นะครับนะศาสนาเราเนี่ยจะทำอะไรที่มันรุนแรงไม่ได้ครับไม่เน้นความรุนแรง นะครับ นี่ครับดนตรีมา นี่ทุกคนครับเป็นไง ทุกคนแยกย้ายนะครับมาหาที่เต้น <laughs> ทุกคนดูทุกคนดูนะครับศาสนาเราไม่ส่งเสริมการประพฤติชั่วไม่ส่งเสริมการ ทำร้ายร่างกาย ศาสนาเราต้องการให้ทุกคนเต้น <laughs> เต้นแล้ว <laughs> ดูครับดูดูดู นี่มีการชี้หน้าชี้ซ้ายชี้ขวา แล้วยังไงต่อเฮ้ยมันมีเพลงด้วยมันจะติดลิขสิทธิ์ป่าวะหวังว่าคงไม่ติดนะครับหวังว่านะ เป็นไง <laughs> งงเราก็งงไงพระเจ้าก็ยังงงเลยทำอะไรของมันวะ ตืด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  สาวว่าผมเป็นอะไรไปหมดแล้วเนี่ยฮะ มันกำลังแบบเข้าถึงเขาเรียกว่าคำสั่งสอนของเราแล้วนะตอนเนี้ย ตุ้งติ่งตุ้งติ่งตุ้งติ่งครับ เริ่มศรัทธามากขึ้นก็เป็นแบบนี้ครับ โอ้กอส โอ้กอส เต้นอะไรกันเนี่ย พอครับพอปล่อยกลับบ้านกลับช่องไปได้แล้วไม่ได้ครับเสียภาพลักษณ์ศาสนาเราหมดแล้ว <laughs> ท่าเต้นมันแรงมากเลยเมื่อกี้ท่าเต้น18บวกทั้งนั้นเลยอะ ทุกคนครับยุคนี้เนี่ยมันมีมลพิษเต็มบ้านเต็มเมืองเต็มไปหมดเลยนะครับเราจะส่งเสริมการ รักสิ่งแวดล้อมเนี่ย <laughs> พระเจ้ารักสิ่งแวดล้อมเนี่ยพระเจ้าจะใช้วัวนะครับในการเดินทางออกไปโปรดเหล่าสัตว์โลกนะครับ ที่ชายหาดนะครับคนเยอะดีที่นั่นน่าจะเหมาะสำหรับการเผยแพร่นะครับ ไป <laughs> นี่การทรงวัวนะครับวัวนี่ วัวผิดบิดผิดรูปไปหมดเลย จอดแถวนี้คนเยอะ ปื๊ดเอ้ยทำไมไม่คือรูปครับวัวมัน Transformer ได้นะครับ <laughs> โอ้มันลุมกันเต็มเลยครับรู้สึกว่าพระเจ้าก็เหมือนดาราเนาะบางทีก็ เฮ้ย เกิดอะไรระเบิดวะเฮ้ยอย่าดันวัวได้ไหมเนี่ยวัวติดเกียร์ไม่ได้ <laughs> ไอฮอระเบิดนะครับแสดงว่ามีคนนะลงทุนกระโดดจากฮอลงมาเพื่อที่จะเจอพระเจ้านะฮะ รู้ไหมครับว่าพระเจ้าเนี่ยสามารถเดินบนน้ำได้นะทุกคนเฮ้ย มาว่ะพระเจ้าเดินบนน้ำได้นะฮะ ทุกคนหายหมดเลยคนหาย ฮัลโหลเฮ้ยคนหายต่อหน้าต่อตา <laughs> อะไรฟะ อะไรกันนี้สร้างความงุนงงให้พระเจ้าพอสมควรอยู่ๆคนก็หายไปต่อหน้าต่อตาครับ สาวกเลิกศรัทธากันเลยเหรอ เราไปโปรดคนในโน้นดีกว่าครับบนเรือเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย น่าจะตกปลา <laughs> เขาไม่ช็อกตายเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเราวิ่งบนน้ำไปแบบนี้ได้ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกท่านสบายดีกันไหมครับ เอา เกิดอะไรขึ้นน่ะ วาร์ปไปต่อหน้าต่อตา โคตรงง โอเคนะครับใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฮะเอาไว้แค่นี้แล้วเจอกันนะครับคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายฮะ